คำถามนะคะ จากคุณลุงหนามค่ะ ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ล่าสุดหายใจไม่ออก จึงไปพบแพทย์แผนปัจจุบัน ผลตรวจออกมาว่ามีผังผืดในปอด ปัจจุบันใช้เครื่องผลิตออกซิเจนขนาด ยี่สิบ กิโลกรัม เพื่อช่วยในการหายใจ แต่เนื่องจากมีนัดหมายเพื่อพบแพทย์อีกครั้ง ซึ่งจะต้องเดินทางออกจากบ้าน โดยที่ไม่สามารถนำเครื่องผลิตออกซิเจนไปด้วยได้ จึงอยากขอคำแนะนำว่า มีวิธีใดที่สามารถช่วยในการหายใจ หากไม่มีเครื่องผลิตออกซิเจนค่ะ
ว่าจากที่อาการท่านเหนื่อยเนี่ยอาจจะเป็นภาวะแทรกซ้อนของอาจจะเป็นเบาหวาน หรือเบาหวานเนี่ยอาจจะมีภาวะเอ่อเกี่ยวกับความดันเมื่อมีความดันเนี่ยก็จะมีปัญหา โรคเกี่ยวกับหัวใจหรือปอดเข้ามาร่วมด้วยเสมอใช่ไหมคะโรคเบาหวานนี่จะเป็นโรคที่เราเรียกว่ามัจจุราชมืดอะ ค่ะเชิญค่ะ
น้อมกราบอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนักปีทุกท่านค่ะ พอดีตัวเองก็ชื่อเอ็มออนศรีทองชิมนะคะ ชื่อเอ็มน้ำคำเขียว ทำงานโรงพยาบาลมหาโรงพยาบาลศูนย์นะคะ อยู่ ไอ ซี ยู นี่สิบเจ็ดปี แล้วก็มาทำงานตรวจเบาหวานเนี่ยแหละ ความดันไขมันอยู่สิบแปดปี เจอคนไข้เยอะมากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นจะคุ้นเคยกับเบาหวานความดันไขมันโรคเรื้อรังทั้งหลายที่มันไม่ใช้ยามันเกิดจากพฤติกรรมมันนะใช้ยายังไงไม่มีทางหายเลยแต่ว่ายาฉีดยังไงก็ไม่หาย เพราะว่าพวกนี้โรคพวกนี้มันเกิดจากพฤติกรรมการกิน แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือ จิตวิญญาณก็คือตัวตัวที่ควบคุมสมองเราทั้งหมดอะ <laughs> ที่มันสั่งการให้มาทำอะไรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ที่ตรงนี้ ถ้าเราเข้าใจชีวิตเราจริงๆ เขียวเลยต้องลาออกจากราชการเลยรู้ว่าแก้ที่ต้นเหตุ ต้องมาแก้ที่ต้นเหตุถึงจะหาย แต่แก้ที่ปลายเหตุนี้คนไข้ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อาการก็ยาก complication หรือว่าอาการข้างเคียงแทรกซ้อนอ่ะจะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นไตจะวายปุ๊บ เพราะว่าถ้าเบาหวานมาเมื่อไหร่นะ ถ้าเบาหวานมาแล้วก็มาเต็มที่เลยนะ ไม่สามารถที่จะควบคุมน้ำตาลได้ ไม่สามารถทำให้ อ่าให้เซลล์มันได้ปกติ เพราะว่าร่างกายทั้งร่างเราเนี่ย ที่พูดร่างร่างกายก่อนนะ มันถูกเลี้ยงด้วยเลือดไง เลือดมันมาจากอาหารการกินไง กินเข้าไปปั๊บนี่มันก็จะสร้าง สร้างเลือดตรงนี้ออกมาให้เป็น แล้วก็ไปเลี้ยงร่างกาย ถ้าเลือดหวานเมื่อไหร่อะ มันจะเป็นกรด เซลล์ทุกเซลล์ที่ถูกเลี้ยงด้วยเลือดที่มันหวาน ทุกโรคก็จะตามมาเป็นแพ็กเกจเลย ร่างกายพยายามเต็มทำงานอย่างเต็มที่อย่างสาหัสกันเพื่อจะทำลายน้ำตาลมันลดลง พยายามเปลไขมัน พยายามดึงแร่ธาตุมาเพื่อปรับสมดุลไม่ให้มันเป็นกรดเมื่อ ให้มันให้มันเป็นปกติ อวัยวะทุกอย่างก็จะ อย่ารวนเรเหหันไปหมดเลย แค่น้ำตาลเข้ามาตัวเดียว ก็ว่าน้ำตาลนี้ก็เหมือนกันนะคะ น้ำตาลมีตั้งห้าตัว ตั้งแต่น้ำตาลน้ำเชื่อมก็ยากลูโคสตั้งแต่ฟรุตโตสคือผลไม้แล้วก็มอลโตสคือน้ำอ้อยน้ำมะพร้าวพวกนี้นะคะแล้วก็กาแลคโตสคือนมแล้วก็ซูโครสคือน้ำตาลทรายมันแฝงอยู่ในทุกรูปแบบ แม้กระทั่งซีอิ๊วหรือพวกน้ำเกลือไอ้น้ำปลาพวกเนี้ยพวกเครื่องปรุงรสทั้งหลายนี่ใส่น้ำตาลระดมลงไปหมดเลยนะเขาไม่รู้ว่าน้ำตาลมันน่ากลัวจริงๆ อ่าทำมาตามพระวิถีธรรมนี่เขียวก็จะพูดเรื่องน้ำตาลมากขึ้นกว่ากว่าเนื้อสัตว์เพราะเนื้อสัตว์นี่คนก็ไม่ค่อยกินกันแล้วแล้วก็เข้าใจชัดเจนว่าเนื้อสัตว์นี่ก็เป็นอันตรายต่อเซลล์เหมือนกันนะต่ออันตรายต่อจิตวิญญาณเราด้วยแต่ว่าการกินน้ำตาลนี้น้ำตาลนี่ยังไม่มีใครห้ามเดี๋ยวเลยพยายาม <laughs> พยายามอย่างมากเลยว่าที่ว่าจะทำให้ให้ให้เขาเข้าใจให้ได้น้ำตาลนี่เป็นสารเสพติดนะไม่ใช่ยาเสพติดเป็นสารเสพติดที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะมันไปทำให้สมองเราที่จะอยากคือมันจะอยากมันจะทำให้สมองขยายตัวขยายพอขาดสมองมันขยายตัวความคิดมันจะพุ่งไปข้างหน้ามันจะหยุดไม่อยู่หยุดความอยากไม่อยู่เลยมันต้องควบคุมด้วยด้วยจิตที่อย่างหนักมาเพื่อจะมาตีให้มันหักตรงตั้งศีลมาปฏิบัติอย่างมากมายก่ายกองมากุ้งเพื่อจะให้ให้ลดความอยากของการกินหวานๆลงมันจะเป็นสารเสพติดอย่างชัดเจนมากเลยเขียวนี่กว่าจะออกจาก น้ำตาลได้นะ ไข้เกือบตายอ่ะ เกือบตายหมอบอกว่าสามปีถ้าทางจะไม่รอดอ่ะเพราะไอ้ตัวนี้นะครับพอเขียวกินหลังจากกินข้าวเสร็จมันมีขนมหวานทุกครั้งอ่ะเป็นถ้วยใหญ่ๆกินแล้วตอนนี้ก็เลิกได้ บอกเลยนะว่าสามารถเลิกได้เด็ดขาดเลยไม่ต้องกินได้เลยใช้เวลาทำมาก็ยี่สิบหกปีก็พอสมควรก็มีประสบการณ์ด้วยตัวเองตรงๆว่าสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นนะคะเบาหวานเนี่ย มันเป็นแพ็กเกจ
ค่ะคุณเย็นน้ำคำตอนนี้ประเด็นของท่านก็คือเอ่อท่านมีอาการเหนื่อยเหมือนกับว่าต้องติดเครื่องออกซิเจนตลอดอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าท่านมีท่านท่านท่านกังวลว่าถ้าสมมติว่าจะออกไปข้างนอกอ่ะ
ค่ะ
ทำเอ่อมีความเป็นไปได้ไหมที่จะหย่าเครื่องออกซิเจน คือไม่ต้องเอาเครื่องยกออกซิเจนนี้ออกไปเอ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเราจะช่วยอย่างไรบ้างเพื่อที่จะไม่ต้องติดออกซิเจนตลอดเวลาประมาณนั้นนะคะ
ต้องเปลี่ยนไปที่ตอนแรกต้องเปลี่ยนไปที่ตัวตัวเซลล์อาหารก่อนนะ เพราะอาหารน้ำตาลนี่มันจะสร้างแล้วก่อให้เกิดเมือก มูกซีสแล้วก็ร่างกายเป็นกรดเหมือนที่เขียวว่าเมื่อกี้พอร่างกายเป็นกรดนะเซลล์มันก็ต้องทำให้ตัวมันแข็งแรงมันถ้าอยู่ในสภาพที่เป็นกรดนะมันจะไม่แข็งแรงมันจะอยู่ไม่ได้มันจะเซลล์มันจะล้มตาย ร่างกายก็จะน่า ร่างกายก็จะอยู่ไม่ได้ จิตวิญญาณก็พยายามสร้างให้มันหนาขึ้นให้มันหนาขึ้นหนาขึ้นพอหนาขึ้นมันก็จะกลายเป็น พังผืดใช่ไหม <laughs> แล้ววิบากกรรมจะมาเกาะนั่นเลยพอมาเกาะปั๊บแล้วก็มันก่อเกิดเสมหะขึ้นมาสังเกตดูให้ดีนะเสมหะก็จะขึ้นมาเยอะด้วยตั้งเสมหะตั้งพังผืดพอพังผืดมาเกาะที่ปอดปอดมันทำหน้าที่มันเป็นคล้ายๆถุงมันเป็นถุงลมที่มันบางๆอ่ะแล้วก็เพื่อจะแลกเปลี่ยนออกซิเจน
ใช่ค่ะ
หายใจเข้าไปแล้วก็เอาเส้นเลือดฝอยมาเกาะไว้แล้วก็มันเปลี่ยนออกซิเจนไปไปที่เส้นเลือดอ่ะนะ พอผนังมันหนาปั๊บมันเปลี่ยนไม่ได้มันแลกเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็มีเมือกมูกมามามาเคลือบเอาไว้นะก็จะหายใจหอบขึ้น เพื่อจะ พอหายใจออกขึ้นจำเป็นต้องเอาออกซิเจนมาเพิ่มขึ้นคือเราใส่ออกซิเจนไปส่วนแก้ที่ปลายเหตุอะไปแก้ที่ปลายเหตุเพื่อให้ออกซิเจนมากขึ้นมากขึ้นแต่ถ้าไม่ใส่ให้ออกซิเจนมันก็ไม่ได้นะเพราะเขาจะหายเขา การแลกเปลี่ยนออกซิเจนไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันมีผังผืดเกิดขึ้นจำเป็นต้องการสลายผังผืดออกมานี่เขียวไม่แน่ใจว่า คุณลุงคุณลุงหนานคุณลุงหนามจำเป็นต้องมีพลังอย่างแก่กล้าที่จะค่อยๆกว่าจะมันเป็นผังผืดได้ มันใช้เวลานะ ใช้เวลานานนะกว่าจะเป็นปอดเป็นพังผืดได้เพราะฉะนั้นกว่ามันจะสลายได้ มันก็คงใช้เวลาเหมือนกันอยู่ที่อาหารการกินนี่เป็นหนึ่งในโลกอาหารที่ห้ามที่แม่กินเหมือนที่ว่านะคะพวกน้ำตาลตายพวกผลไม้พวกพวกขนมขนมพวกนี้ค่ะพยายามเลิกออกไปพยายามใช้ อาหารที่เป็นธัญพืชตัวที่ล้างปอดดีที่สุดเลยนะ ผักที่ล้างปอดดีที่สุดเลยนะที่ทำให้ปอดมันแห้ง กินนะและปอดบานๆมันจะเป็นผักที่หวานด้วยอ๋อผักตัวนี้ช่วยปรากฏว่ามันหายจริงๆด้วยอ๋อเข้าใจเลยว่าอ๋อคือเกี่ยวเอาหลักวิทยาศาสตร์มาใช้แล้วก็เอาการแพทย์แผนปัจจุบันมาใช้เพราะอาจารย์เราไม่อาจารย์ไม่เคยปิดไม่ไม่ไม่เคยปิดกั้นเรื่องศาสตร์อื่นเอาลองเอามาผสมผสานแล้วก็อะไรก็ได้ที่เราสามารถพึ่งตนได้โดยไม่ต้องใช้ยานะแล้วก็ถ้าเรามีความรู้แบบนี้ด้วยนะเราก็มาใช้ได้เลยมันไม่น่ากลัวแต่ที่บ้านราชนี่ที่ขลังเขียวนี่นะเห็นไหมมันเป็นผัก อ่าไร้ไร้สารพิษ แล้วหอมใหญ่นี่ก็ที่นี่เยอะมากเลย <laughs> เขียวได้ดีใจจังเลยได้กินหอมใหญ่ด้วยเพราะอย่างน้อยถึงว่าเราจะไม่มีปัญหาที่ปอดมากแต่เราก็ทำให้ปอดเราแห้งกระชับดีขึ้นนะนะมันทำให้ออกกำลังกายได้อย่างสบายๆเลยปอดมันจะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นอาหารที่ควรกินก็คือ ข้าวกินพืชนี่แหละกินข้าวไม่เป็นหลักนะก็กินพืชเอาที่มันสมดุลกับร่างกายพยายามตัดไอ้ตัวที่มันก่อให้เกิด มันเป็นพิษเป็นภัยเป็นพิษเป็นภัยต่อลุงน้ำมากที่สุดเนื้อสัตว์นี่ต้องเอาออกเด็ดขาดเลยเพราะว่าถ้าไม่กินถ้ายังกินเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะตั้งแต่วัวควายหมูไก่ไข่กุ้งปลานม จำไม่ดีนะสัตว์ทุกชนิดแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับสัตว์ที่ต้องเอาออกจากชีวิตเลยเดี๋ยวแล้วก็มาเลิกพวกนี้แหละมาเลิกพวกขนมต้องถามตัวเองอะว่าช่วงนี้กินอะไรมากอยู่ต้องเอาออกให้ได้แล้วกลับมากินข้าวน้ำพริก <laughs> ผักลวกแบบเนี้ยสักพักแล้วมันจะฟื้นตัวให้เร็วมากแล้วผักผักลวกที่จะใช้ก็คือหัวหอมใหญ่นี่แหละเอามาลวกเรามากินกินกับเขาอย่าไปผัดน้ำมันนะเพราะน้ำมันลงปอดเขาไม่เขาเหนื่อยก็หนัก เลือดมันจะเป็นครีมมันจะขุ่นเป็นครีมแล้วพอขุ่นเป็นครีมมันชำชำระล้างลำบากมากมันก็ยิ่งเหนื่อยอยู่แล้วนะยิ่งพอน้ำมันลงไปนะการไหลเวียนก็ติดขัดแล้วก็ยิ่งหอบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นร่างกายก็ยิ่งเป็นกรดมากขึ้นพอออกซิเจนไม่พอร่างกายก็ยิ่งเป็นกรดร่างกายก็ยิ่งเสียหายไปใหญ่เลยมันต้องคอยมานั่งแก้ทีนี้แก้เรื่องอาหารได้แล้วปุ๊บทีนี้ใจร่างกายเราร่างกายนี่เป็นแค่เครื่องอาศัยนะ ใจเราที่มันสำคัญมากเพราะมันสั่งให้กินอะไรหรือไม่กินอะไรนี่มันสั่งที่ใจทั้งหมดเลยนะตัวสมองมันจะสั่งลงมาทางเนี้ยจิตวิญญาณความรับรู้รู้สึกในตัวเนี้ย มันทำงาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้มันพูดยากมากเพราะว่าคนที่ไม่ได้เคยฝึกมาก่อนนะมันอ่านยากเหลือเกินแล้วมันเห็นยากแต่ถ้าถ้าเข้าใจได้นะว่ามันจะไม่น่ากลัวเลยว่าอ๋อเข้ามาแก้มันสมดุลใหม่แล้วก็มาทำใจให้มันมั่นคงตั้งสติใหม่ ที่มันผ่านมาแล้วไม่ต้องไปคิดอดีตไม่ต้องอนาคตไม่ต้องไปยุ่งกับมันมาตั้งปัจจุบันนี้แหละมาตั้งศีลกินข้าวกินผักแล้วก็ทำด้วยด้วยใจที่มั่นคงอ่ะไม่กลัวต้องกล้าเลยนะกล้าไหมกล้าไหมกล้าที่จะเลิกของที่มันทำร้ายร่างกายกล้าไหมที่กินของที่มันมีประโยชน์กับร่างกายอ่ะของที่มันเรียบง่ายมากขึ้นการที่มันเป็นโรคคือมันกินมากเกินไปมันมากเกินไปกับมันผิดประเภท เพราะฉะนั้นถ้าไม่สมไม่การไม่สมดุลก็คือมันผิดประเภทกับมันมากเกินไปส่วนตัวนี้เรียกว่าน้อยเกินไปไอ้ตัวที่มันมีประโยชน์มันเข้าไปน้อยเกินไปไอ้ตัวที่มันโทษมันเข้าไปมากเกินไป ทีนี้พอเราทำสองตัวนี้ได้ปุ๊บเราก็หันไปถอนพิษถอนพิษออกไปถอนพิษออกไปมันก็จะระบายพิษออกไปเรื่อยๆระบายพิษไปเรื่อยๆโดยการทำดีท็อกปอดมันเกี่ยวข้องกับลำไส้ใหญ่มันตรงกันเลยนะถ้าเราระบายพิษทางลำไส้ใหญ่นี่ปอดมันจะส่งเร็วมากเพราะตัวนี้เป็นตัวขับพิษปอดนี่คือขับคาร์บอนไดออกไซด์ในรูปแบบที่เป็นอิเล็กตรอนออกมาแล้วก็ลำไส้ใหญ่ก็เป็นขับตัวที่เป็นเป็นลักษณะเป็นน้ำน้ำออกมาเป็นเนื้อเนื้อน้ำน้ำออกมาเพราะฉะนั้นถ้าสองตัวที่ทำงานดีมากแต่ทำงานคู่กันปุ๊บปุ๊บโดยการทำดีท็อก เมทำให้ปอดฟื้นตัวเร็วทีนี้ก็กัวซาขูดเอาพิษออกทางผิวหนังเลยขูดขูดออกมาขูดออกมา การทำดีท็อกการกัวซาเป็นสุดยอดของการเอาพิษออกของทั้งสองตัวกัวซานี่ทำได้ตลอดเพราะว่าคุณนั่งเฉยๆก็สามารถที่จะขูดปอดได้ พอระบายพิษไปมันถูกระบายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำใจแบบใจเย็นๆอย่าไปเร่งผลเด็ดขาดอย่าไปเร่งผลเร่งผลปั๊บเร่งผลหรือว่าหดหู่หรือว่าเครียดกังวลเนี่ยมันจะไม่เซลล์นี้มันหดรัดตัวฟึบระบบประสาทอัตโนมัติมันทำงานเร็วมากเลย <laughs> มันหดรัดตัวปุ๊บไอ้ของดีก็เข้าไม่ได้ของร้ายก็ออกไม่ได้มันก็ขังอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็มันทุกข์เราไปทุกข์กับสิ่งที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะคือร่างกายที่ไม่ใช่ของเรานะเราแค่อาศัยนะไอ้ตัวที่เป็นทุกข์จริงๆคือตัวจิตวิญญาณอ่ะตัวเราที่เรารู้สึกอ่ะอันนั้นน่ะนั่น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 คือชีวิตเราเราต้องไปดับที่ตรงนั้นไม่ได้ <laughs> ไปดับที่ตรงนั้นอุ้ยมันนี่มันอาการทุกข์นี่ก็ทำเต็มที่ที่ก็ตั้งจิตให้มันตั้งมั่นแล้วก็ทำเต็มที่ออกไปได้แค่ไหนก็แค่นั้นออกชาตินี้ก็มันพลาดไปแล้วมันเป็นไงได้นะมันก็ผิดพลาดไปแล้วมันเพราะไม่รู้นี่ไม่ได้มาเจอคนมาก่อนเจอคนรู้มาก่อนไม่เคยเจออาจารย์ไม่เคยเจอหมู่มิตรดีมาก่อนเราก็ไม่รู้พอเรารู้แล้วก็เราก็ทำใหม่ทำกรรมใหม่อย่าไปกลัวอย่าไปกังวลอย่าไปหวั่นไหวตรงนี้แหละสุดยอดที่สุดถ้าจิตสามารถนิ่งก็อย่าอุเบกขาได้นะคืออ๋อเข้าใจแล้วก็ยอมรับกรรมที่เกิดขึ้นกับตัวเองเพราะคนที่ทำให้กับลุงหนามเนี่ยมีคนเดียว คือลุงหนามเองนั่นแหละแล้วคนที่รับกรรมก็คือลุงหนามด้วยแล้วคนที่แก้ดีขึ้นก็คือลุงหนามคนเดียวอีกเพราะฉะนั้นลุงหนามต้องตัดอื่นกังวลที่ไปเลยเอาตัวให้รอดเลยพึ่งตัวเองให้ได้ถ้าถ้าทำได้นะแล้วก็มันจะแก้ทุกโรคได้จริงๆที่ทีนี้เขียจะบอกว่ามันจะหายหรือไม่หายอยู่ที่เขาเพราะว่าถ้าใจนะมันมีพลังขึ้นมาคึบคึบคึบนะมันจะหายเร็วค่อนข้างจะค่อนข้างจะมากแต่ไอตัวพังผืดนี่เขียวไม่แน่ใจว่ามันเป็นขนาดไหนไงแล้วก็หอบขนาดไหนแล้วก็เลือดเป็นกรดขนาดไหนแล้วก็อายุขนาดไหนมีพลังขนาดไหน ถ้าอยู่ที่ใจใจมันจะเยอะมากใจตั้งสี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่สามารถที่จะดึงฟื้นขึ้นตัวไปได้เอาวัตถุที่เขียวพูดไปทั้งหมดมีมีฤทธิ์แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์นะมันอยู่ที่ใจคุณทั้งหมดเลยถ้าคุณสามารถเอาใจที่มาตั้งเด็ดเดี่ยวแล้วก็ทำทำอย่างตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนะคุณก็สามารถที่จะเอารอดรอดหรือไม่รอดอยู่ที่ตัวคุณคนเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเย็นน้ำคำสรุปก็คือประเด็นแรกที่สุดก็ก็คือต้องจัดการกับเรื่องอาหารก่อนใช่ไหมคะแล้วก็อาหารที่เป็นพิษเมื่อกี้ที่ฟังดูนะคะอันดับแรกก็คือของหวาน ถัดต่อถัดมาก็คือเนื้อสัตว์นะคะซึ่งเป็นโทษพอๆกันทีนี้เมื่อจัดการเรื่องอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะใจ หันมาดูที่ใจใจด้วยการฝึกฝึกให้มั่นคงทิ้งอดีตไปซะอย่าไปสนใจอดีตที่ผ่านมาแต่มาจัดการกับปัจจุบันให้กล้าที่จะลองออกจากอาหารที่เป็นโทษที่เคยกินมาทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อกินมาผิดประเภท ต่อจากนั้นนะคะให้การให้ให้การให้เริ่มการถอนพิษ วิธีการถอนพิษโดยใช้เทคนิคเก้าข้อหรือยาเก้าเม็ดให้เน้นนะคะอันดับแรกคือเม็ดที่สามทำให้ได้นะคะแล้วก็เรื่องการกัวซาจากนั้นเม็ดอื่นก็ค่อยๆตามมาก็ได้ใช่ไหมคุณเย็นน้ำคำที่สำคัญที่สุดเมื่อกี้ที่ฟังดูก็คืออย่าเร่งผลอย่ากังวลแล้วก็อย่าหวั่นไหว แล้วก็อีกประการหนึ่งนะคะคุณเย็นน้ำคำเห็นด้วยไหมก็คือว่าท่านถามมาประเด็นซึ่งดูและประเด็นที่ท่านกังวลมากที่สุดก็คือจะสามารถที่จะหย่าออกซิเจนได้ไหมก็คือหมายความว่าให้ชีวิตออกเป็นอิสระจากออกซิเจนนะคะอันนี้ถ้าหากว่าจากประสบการณ์ที่ตัวเองได้ทำมานะคะถ้าหากว่าเราได้มีการถอนพิษเต็มที่และไม่ได้ใส่พิษใหม่เข้าไปเซลล์ร่างกายของเราก็จะฟื้นปอดก็อาจจะฟื้นขึ้นมาได้การที่เราปอดที่เราจะฟื้นขึ้นมาได้หรือไม่ให้ลองลดอย่างเช่นออกซิเจนเดิมอ่ะเราให้อยู่ห้าลิตร ก็อาจจะลดเหลือแค่สามลิตร นะคะ ถ้าหากว่าจากสามลิตรก็อาจจะลดลงแค่เหลือเหลือแค่หนึ่งหรือสองลิตรคือให้เบาๆจากเดิมที่ให้อยู่แรงๆนะคะก็ให้เริ่มเบาๆและ ถ้าหากว่าให้อยู่เบาๆแล้วจากที่เราให้เดิมวันละเอ่อยี่สิบชั่วโมงเราก็อาจจะลดลงเหลือให้วันละ สิบห้าชั่วโมงก่อนหรืออาจจะให้ชั่วโมงเว้นชั่วโมงลองดูว่าร่างกายเราไหวไม่ไหวแต่ในขณะที่เราพยายามที่จะหย่าออกซิเจนคือเคยเห็นนะคนไข้ที่ติดออกซิเจนนี่ติดจริงๆซึ่งบางครั้งไม่ได้มีภาวะขาดพร่องออกซิเจนเลยนะที่เคยเห็นเนี่ยก็คือขนาดออกซิเจนวัดจากปลายมือเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณเด่นย้ำคำรู้ไหม
ใช่
ถ้าหากว่าเราให้ออกซิเจนตลอดผลเสียที่เกิดขึ้นนี่ก็คือเซลล์ในระบบทางเดินหายใจจะขี้เกียจ เขาจะอ่อนแอทันทีเลยเพราะว่าเขาอยู่โดยที่เขาไม่ต้องลำบากในการที่จะเอาออกซิเจนเข้ามาไงคะไม่ว่าจะเป็นระบบกระบังลมระบบทางเดินหายใจต่างๆก็ตามเขาจะระบายไงออกซิเจนมามาได้ตลอดได้ตลอดกระบังลมก็ไม่ต้องทำงานปอดก็ไม่ต้องขยายโอกาสที่ปอดจะแย่ตรงนี้ได้ง่ายมากเลยเพราะฉะนั้นลุงหนามคะต้องพยายามที่จะฝืนต้องต้องพยายามที่จะต่อสู้กับความที่ต้องเอาออกซิเจนออกให้ได้ตรงนี้แหละค่ะสำคัญที่สุดหลังจากที่เรา อย่างเอ่อเอาชั่วโมงเอาชั่วโมงแล้วค่อยๆห่างออกซิเจนออกเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยใจที่มั่นคงเข้มแข็งว่าไม่เป็นไรการที่ร่างกายเราขาด ร่างกายเราจะ พยายามสร้างความแข็งแรงขึ้นมาค่ะเขาเรียกว่า compensate อะคือเขาจะพยายามที่จะ ให้ร่างกายให้ปอดให้ไม่ว่าอวัยวะใดก็ตามถ้าหากว่าเขาขาดเขาจะสร้างความแข็งแข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยไอ้ตรงนี้แหละ เรารีบฉกฉวยโอกาสเอาความแข็งแรงนี้มาด้วยใจที่แข็งแรงก่อนอันดับหนึ่งนะคะแล้วเซลล์เราก็จะแข็งแรงตามมาน่าจะได้ไหมคะคุณน้ำคำพี่โสพี่แอลมีอะไรเพิ่มเติมเชิญเลยค่ะ
ค่ะ พี่ขอเพิ่มนิดนึงนะคะ เรื่องออกซิเจนเนี่ยค่ะ อันนี้ มีผู้ป่วยมะเร็งมะเร็งปอดนะคะ ท่านก็ติดออกซิเจน เอ่อไปไหนก็ต้องหอบถังออกซิเจนไป แล้วมาเข้าค่ายที่เรา ปรากฏว่า พอมาวันที่หนึ่งวันที่สองเราก็สอนเรื่องการทำกัวซา สอนเรื่องทำกัวซาก็เอาท่านนั่นแหละมาเป็นพรีเซนเตอร์ ก่อนที่เราจะกัวซาน่ะเขาจะอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เขาบอกว่าเอ่อมากสุดของเขาค่าออกซิเจนในเลือดเขาอ่ะจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้า ปรากฏว่าพอทำกัวซาเสร็จ ถามเขาก็บอกว่าโล่ง เราก็บอกว่าเออเดี๋ยวโล่งพูดว่าโล่งเฉยๆอาจจะอาจจะดูเหมือนเอาใจคนเอ่อเอาใจคนทำนะ ก็เอาออกซิเจนมาวัด before after อะค่ะ ปรากฏว่ามันขึ้นมาแปดสิบห้าเลย คือเขาก็บอกอุ้ยมันโล่งจริงนะ ก็เลยว่าอ๋อแล้วสุดท้ายก็ เอ่อกัวซากัวซาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาอยู่ได้นะเขาอยู่ได้พอวันที่วันที่ห้าออกจากค่าย เขาสามารถเอาออกซิเจนออกได้เลย แต่ก็กลับไปบ้านเขาก็ก็เราก็ไม่ได้ตามผลนะคะ แต่ว่าที่มาที่เราแล้วเขาทำจริงๆอ่ะเขาได้ผล
เซลล์เราปกติเขาจะไม่ยอมตายง่ายๆหรอกค่ะพี่โส เขาจะพยายามที่จะต่อสู้แล้วก็อยู่รอดให้ได้ของด้วยตัวของเขาอยู่แล้วอะค่ะอยู่ที่เราอะค่ะใจว่าเราจะเด็ดเดี่ยวแข็งเข้มแข็งแค่ไหนอะค่ะ
ค่ะ
พี่เอ๋มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะสำหรับคุณลุงหนามค่ะ
ค่ะ ก็ขอยืนยันในส่วนของกรณีพี่โสอีกท่านหนึ่งค่ะ พอดีน้องชายพ่อบ้านนะคะ ท่านก็เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายเหมือนกัน คือท่านท่านใช้ของของหมอเขียวในส่วนของการกัวซานี่เลยค่ะพี่โส ก็คือท่านจะรอพ่อบ้านนะคะกลับมาจากที่ทำงานทำงานโดยที่ผ่านการกัวซา ท่านจะจะชอบในเรื่องของการกัวซามาก ท่านรู้รู้สึกว่าพอทำกัวซาแล้วรู้สึกท่านสบาย แล้วในเรื่องของการการใช้ออกซิเจนนะคะก็ค่อยๆ เข้าใจค่ะว่าคนที่เป็นระยะอย่างนี้แล้วบางทีมันจะหย่าในส่วนของออกซิเจนเนี่ยจะใช้จะทำการยากมากค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจำเป็นที่จะต้องออก ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นค่ะ ว่าเราต้องต้องหย่าให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจำเป็นบางทียังต้องใช้ก็ต้องใช้ค่ะน้องหมู ก็คือให้ท่านใช้ไปก่อนในส่วนตรงนี้ค่ะ อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยค่ะ แต่มันก็จำเป็นในสำหรับบางท่านที่จะกว่าจะหย่าในส่วนตรงนี้ได้มันต้องใช้เวลาค่ะ แต่การกัวซากับการดีท็อกเนี่ยค่ะ จะเห็นผลดีมากค่ะอาหนามลองลองไปทำดูนะคะ ลองไปปฏิบัติดูค่ะว่ามันเป็นยังไงค่ะ ถ้ายังไงก็คือขอยังไงก็คือน้องน้องจิ๊บน้องหมูก็มารายงานพี่ๆอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
กลัวทั้งหลังแล้วก็ทั้งข้างหน้าค่ะ หน้าอกแล้วก็แผ่นหลังนะคะ
อ่าค่ะ
เพิ่มเติมของพี่แอลเพิ่มเติมในเรื่องยาที่ท่านถือมั่นนะแล้วก็ยังยืนยันว่ากัวซาก็
แล้วก็กดจุดปอดด้วยกดจุดปอด
ให้มีมีความมั่นใจอย่างยิ่งเรามีพี่จุกอีกท่านหนึ่งค่ะ ท่านอยู่ห้องผ่าตัดมาให้กำลังใจคุณลุงหนามเชิญเลยค่ะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกาจนที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ เจริญธรรมค่ะลุงหนาม เจริญธรรมค่ะน้องน้องหมู ค่ะ ค่ะพี่จุกขออนุญาตมาเพิ่มเติมในประเด็นของการการให้ออกซิเจนนะคะ ก็พี่น้องเราก็แนะนำมา ครบทุกเรื่องแล้ว ในเรื่องของการใช้ออกซิเจนถึงตอนนี้ก็คือร่างกาย ปอดมันไม่มีพลังที่จะช่วยตัวเองก็เลยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจในการที่จะ มันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรพลังชีวิตเนาะมันเป็นเรื่องของสัญญาณชีพ ที่มีความจำเป็นในการ ดำรงชีวิตอยู่ได้ ถ้าถ้ายังขณะที่ให้อยู่อะค่ะน้องน้องน้องหมูคะ เอ่อตัวในกระบอกออกซิเจนที่ที่ปกติที่เขาใช้น้ำเป็นน้ำเกลือใส่อะค่ะ พี่จุกเคยมีประสบการณ์แทนที่จะใช้น้ำเกลือพี่จุกจะใช้น้ำสกัดย่านางใส่ เป็นตัวให้ความชุ่มชื้นหล่อออกซิเจนที่จะเข้าไปในร่างกายอะค่ะมันจะช่วยให้ สูดเข้าไปแล้วมีความเย็นอยู่ด้วยอันนี้ประสบการณ์ตรงที่ใช้ตัวนี้แทนน้ำเกลือเลยค่ะ ก็ขอขอเพิ่มเติมประมาณนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆลดเหมือนที่พี่น้องเราบอกแล้วก็ทำทุกวิถีทางเพราะว่าเอ่อเน้นถ้า นอกจากที่เราจะใช้ ทุกทุกระบบแล้วก็มาเน้นในเรื่องของปอด เพราะว่าตอนนี้ปอดมีอาการนำมากก็มาเน้นเรื่องของปอด ไม่ว่าจะเป็นการ กดจุด ถอนพิษหรือว่าฝึกลมหายใจร้อนเย็นอะไรแบบนี้ค่ะ ต้องมาเน้นในเรื่องของปอด แต่ว่าก็พร้อมกับการถอนพิษทั่วร่างกายค่ะ ค่ะ ขอ เพิ่มประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ลุงน้ำผอมมากไหม ก็เหนื่อยมากในการที่จะหายใจต้องใช้พลังงานเยอะน่าจะผอมผอมไหม
ผอมก็ผอมผอมเหมือนกันค่ะแต่ตัวสูงค่ะแต่ว่าแล้วท่านก็จะกังวลว่าถ้าห่างเครื่องนี้ไปอะค่ะตามที่อาอาแนะนำเรื่องใจเลยค่ะว่า
อืม
ก็เดี๋ยวอาจจะให้ท่านลองวางใจอีกครั้งหนึ่งว่าท่านจะกล้าออกจากเครื่องออกซิเจนไหมเพราะพรุ่งนี้ท่านจะไป เข้าโรงอ่าไปหาคุณหมอตอนเช้านะคะ ท่านก็เลยกังวลว่าถ้าถ้าออกมาจากบ้านตอนนี้คือเหมือนอยู่บ้านใช่ไหมคะก็จะใช้เครื่องออกซิเจน เวลาที่แบบเหมือนหายใจไม่ออกท่านก็เลยกังวลว่าถ้าออกมาแล้วจะแบบเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจะใช้วิธีอะไรถ้าจะออกไปข้างนอกโดยที่ไม่มีเครื่องนี้ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
น้องหมู ลองลดค่อยๆลดนะคะ
จริงๆ ถ้าสมมุติว่าต้องใช้แบบนี้เราสามารถที่จะเรียกรถหนึ่งหกหกเก้าได้นะคะ เพื่อความไม่ประมาทนะคะ
ใช่
อืมใช่
ใช่ใช่
อ่าเพื่อความไม่ประมาทเราเรียกรถที่มีเครื่องช่วยหายใจ เพราะว่าถ้าเราถอดให้ท่านไปเลยด้วยความกลัวความวิตกกังวล
อืม
ท่านอาจจะมีความเหนื่อยขึ้นมาในขณะเดินทางมันไม่ได้ค่ะ เรียกรถก็ได้ค่ะน้องหมูค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียกรถไปเลยค่ะ
ใช่ ที่พี่จุกว่านะเพราะบางทีปอดของท่านไม่ทราบว่าจะมีพยาธิสภาพหรือว่าอาการระดับไหนซึ่งบางครั้งบางคนเนี่ยก็หย่าไม่ได้จริงๆค่ะน้องหมู
ก่อนหน้าเนี้ยค่ะท่านจะมีปัญหาเรื่องเรื่องเท้าเท้าแบบอ่ามีเคยมองไม่เห็นอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะแล้วก็ดีขึ้นแล้วเพราะว่าหมูจะบอกให้ท่านลดน้ำตาล แล้วก็ แล้วก็อ่าท่านก็ยังมีกลับไปกินเนื้อสัตว์บ้างค่ะแต่น้อยแต่ว่าท่านจะทานผักได้น้อยก็เลยให้คุณป้าแบบ อ่าปั่นน้ำหรือปั่นผักที่มีแถวบ้านเท่าที่ทำได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องส่วนลำไส้เมื่อกี้หมูก็บอกท่านอีกทีนึงนะคะตามที่ อาอาแนะนำนะคะว่าส่วนล้างลำไส้แต่ท่านยังอาจจะยังไม่กล้าทำเดี๋ยวอาจจะต้องค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปอีกทีอะค่ะ
ตัวที่ทำให้ลุงหนามทุกข์ที่สุดก็คือตัวกังวลนั่นแหละ
<laughs>
ยิ่งยิ่งทุกข์มันอยู่ที่จิตวิญญาณอ่ะ
ค่ะ
อืมต้องให้คลายออกมาแต่ว่าการที่
ค่ะ
นอกจาก
ถอนทำยากอ่ะต้อง
หมูคะอีกประเด็นหนึ่งนอกจากกดจุดแล้วนะคะลองไม่ทราบว่าท่าน ฝึกลมหายใจร้อนเย็นได้ไหมคะ
ก็หมู
เพื่อเป็นการเคลียร์เสมหะในปอดพอจะท่านพอจะทำไหวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวหมูลองส่งคลิปให้อีกทีนึงค่ะคือหนูหนูเคยส่งแล้วก็มีหนูส่งหนังสือเล่มที่เป็น หมอดูดูแลตัวเองกันเถอะค่ะที่เป็นเล่มสีขาวขาวอาจารย์นะคะเมื่อวันก่อนก็ให้ท่านเปิดดูตรงหน้ากดจุดแล้วก็ให้ท่านกดตามเส้นป่าที่อาจารย์สอนในในหนังสืออะค่ะ แต่ว่าปกติท่านจะกดที่เท้าเพราะว่ามีช่วงหนึ่งเท้าท่านบวมแล้วท่านเป็นรองช้ำแล้วเดินไม่ได้ค่ะแต่ตอนนี้ก็มีอาการดีขึ้นแล้วมันก็เลยไปที่เรื่องหายใจแทนนะคะ พอเท้าดีขึ้นก็ไปที่หายใจ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเบาเบาหวานนี่อย่างที่คุณเด่นน้ำคำบอกนะคือไอ้น้ำตาลเนี่ยมันจะทำลายหลอดเลือดทุกทุกระบบในร่างกายเลยหลอดเลือดอยู่ตรงไหนมันทำลายหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตานะที่มองไม่เห็นนะคะก็เป็นเพราะว่าน้ำตาลนี่แหละค่ะแล้วก็ที่เท้าที่มีปัญหาก็เป็นเพราะน้ำตาลนี่เหมือนกัน แล้วอันนี้ไตด้วยนะไม่ทราบว่าจะไปถึงไหนแล้วก็ที่ปอดก็มีหลอดเลือดเล็กๆมากมายไงคะแต่ถึงยังไงก็ตามนะคะน้องหมูคะถ้าหากว่ายังไงก็อย่างที่พี่แอลบอกไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นนะคะถ้าหากว่าจำเป็นจริงๆสามารถเรียกหนึ่งหกหกเก้าพาท่านไปโรงพยาบาลได้ค่ะเราเซฟท่านที่สุด
ค่ะ
เราจะพยายามที่จะหย่าออกซิเจนแต่ถ้าไม่ได้จริงๆ เราก็ไม่ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะเร็วเกินไปนะคะถ้าหากว่าต้องหย่าออกซิเจนภายในพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแจ้งท่านอีกทีหนึ่ง
มันมีกรณีค่ะน้องหมูตรงที่ว่าถ้ามันเป็นถังใหญ่ใช่ไหมคะตอนนี้ที่ใช้อยู่ที่บ้านนะคะตอนนี้มันจะมีถังเล็กๆอะค่ะน้องหมูถ้าถ้าสำหรับใช้ในรถได้สมมติถ้าเราไม่เรียกรถหนึ่งหกเก้านะคะมันจะมีถังแค่ห้ากิโล
ค่ะ
เพื่อที่จะมาใช้ในส่วนตรงนั้นก็ได้ค่ะเราถังเล็กสำรองไว้สักถังหนึ่งเวลาเดินทางไปไหนอะค่ะลองลองวิธีนั้นก็ได้ค่ะถ้าไม่สะดวกที่จะเรียกรถหนึ่งหกเก้านะคะ ค่ะ
ค่ะค่ะทางค่ะค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนกับที่ท่านใช้มันจะเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะพี่แอล มันจะเป็นกล่อง
ค่ะพี่
ขอบคุณอาทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้ความรู้อาหมูกับคุณไอ้คุณลุงด้วยค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
อ่า
ค่ะมี
ค่ะ
น้องหมูถ้าไงก็ค่อยมาเข้ามาพรุ่งนี้อีกก็ได้นะคะค่ะ
คำถาม ค่ะค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมขอโอกาสเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ